สัมผัสแรกที่ใส่เข้าไปอะค่ะ รู้สึกเลยว่านิ่มเลย คือแบบถึงเราจะเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างพอสมควรเนี่ยรองเท้ารุ่นนี้ก็ยังสามารถ support ความกว้างของเท้าเราได้ ชื่อไบรท์ค่ะ พิชญาภาธรรมเบญจพล ปัจจุบันก็เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ที่องค์กรการเงินแห่งหนึ่งค่ะ ปกติใส่รองเท้าส้นสูงน้อยมากๆค่ะ ตอนที่ RAINBOU ติดต่อมาค่ะ ก็ยังแอบรู้สึกกังวลอยู่นิดนึง เพราะว่าเป็นคนที่หน้าเท้ากว้าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะหารองเท้าใส่ยาก อย่าว่าแต่รองเท้าส้นสูง รองเท้าที่เป็นหัวแหลมเนี่ย ยิ่งไม่ต้องลองเลยดีกว่า พอบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้เอ้ยเท้ากว้างก็ใส่ได้นะ เราก็เลยอยากจะลองสัมผัสแรกที่ใส่เข้าไปอะค่ะ รู้สึกเลยว่านิ่มเลย คือแบบถึงเราจะเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างพอสมควรเนี่ยรองเท้ารุ่นนี้ก็ยังสามารถ support ความกว้างของเท้าเราได้ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะมีลูกได้ 2 เดือน เราก็จะสัมภาระเยอะ มีอุ้มลูกด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องการรองเท้าที่ใส่แล้วมันสบายเท้า comfort มากๆ แล้วก็รองเท้าส้นไม่สูงมากนะคะ สามารถเดินแล้วก็อุ้มลูกไปได้ด้วยทำกิจกรรมของเราได้ด้วย จริงๆแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะว่ารองเท้าหัวแหลมสามารถ ใส่แล้วมันนิ่มใส่สบายได้ขนาดนี้นะคะ เป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงหลายๆคนเนาะเราคงจะไม่อยากใส่รองเท้าผ้าใบไปตลอดชีวิต การที่เรามีรองเท้าส้นสูงคู่ใจสักคู่หนึ่งเนี่ยไบร์ทว่ามันจะตอบโจทย์ในหลายๆด้านทั้งเรื่องการแต่งตัวเรื่องบุคลิกภาพหลายๆอย่างค่ะ